สวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า TrueMoney Coin ในเดือนนี้นะครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วเดือนที่แล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าส่วนลดในการเติมเกมยังมีอยู่ไหมนะครับสำหรับใครที่มี coin สำหรับ TrueMoney Wallet นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่มี TrueMoney Coin เยอะๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเราจะสามารถใช้จากตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง coin นะครับอ่ามีอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง coin โอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยาก็จะหมดแล้วอีกห้าสิบสอง coin ไม่รู้ว่าจะสามารถใช้ได้กับตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคลิกมาที่การแลก coin นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเมนูตรงกลางนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยสังเกตดูนะครับหลังจากที่เรากดคลิกเข้ามาสำหรับสิทธิ์การรับส่วนลดนะครับของ TrueMoney Wallet หรือการเติมเกมผ่าน Play Store หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกที่คุ้มๆนะนี่หมดไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะหมดแล้วทุกคน <laughs> หมดแล้วนะครับก็คือไม่มีต่อแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสำหรับ Wallet นะครับนี่สำหรับตรงนี้นะตัวที่เป็น TrueMoney Coin นะครับสำหรับ Wallet ของเรานะจะเป็นการแลก coin รับเงินหนึ่งร้อยบาทอ่าตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราต้องลองดูนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะได้เงินมาฟรีๆก็ได้หนึ่งร้อยบาทแต่เรายังไม่ลองดูนะครับต่อมานะครับจะเป็นการแลกชดเชยคาร์บอนเครดิตนะครับคาร์บอนเครดิตใช่ไหมทุกคนชดเชยนะครับมูลค่าสิบห้าบาทอันนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถรับได้ไหมนะครับและตัวที่เราเห็นได้ชัดๆก็จะเป็นการแลกเป็นเงินสำหรับ TrueMoney Coin นะอันนี้จะได้ไม่ต่างกันมากนะครับไม่ต่างกันมากเดี๋ยวมาดูที่ทั้งหมดตอนนี้เหลือแค่ตัวที่เป็นสิบห้า coin แลกได้อยู่ที่หนึ่งบาทและเจ็ดสิบห้า coin นะครับแลกได้อยู่ที่ห้าบาทนั่นเองส่วนตัวที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ coin แลกได้อยู่ที่สิบบาทนี่หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีทุกเดือนอยู่นะมีทุกเดือนแต่เรายังไม่ค่อยได้แลกเท่าไหร่มีประมาณนี้นะนอกนั้นก็หมดแล้วนะครับนอกนั้นก็หมดแล้วนะต่อมานะครับจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราสามารถแลกได้นะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับนี่เมนูตรงนี้ด้านล่างบริการแนะนำลูกค้าเติมเงินนะครับกดคลิกดูทั้งหมดได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับจะอยู่ในโปรโมชั่นนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปเติมเกมได้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆใช้งานนะ นี่ตรงนี้นะครับจะอยู่ในตรงนี้นะครับ Alipay Reward นะครับมีคอยคุ้มจริงแลกเป็นส่วนลดฟรีกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นส่วนลดของ Steam นะครับ JoyMax แล้วก็ True เป็น TrueBerry Wallet ที่เชื่อมกับ Google Play นะครับมีอยู่ประมาณสามตัวนะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวที่สูงสุดเฮ้ยนี่ เดี๋ยวมาดูสูงสุดกันดีกว่านะครับของ Steam นะมี Steam นะอ่าเจอแล้ว สูงสุดของ Steam นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ coin นะครับแลกได้อยู่ที่ห้าสิบบาทเดี๋ยวมาดูนะครับใครที่จะทำการแลกต้องดูเงื่อนไขดีๆนะครับนี่จะมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับที่เราจะต้องอ่านครับเขาบอกไว้ว่า จ่ายยอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปต่อออเดอร์นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆซื้อเกมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปจะถูกหักออกห้าสิบก็คือจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะต่อมาของ True ของ Google ล่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะของ Google กันบ้างนะ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ coin นะครับเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันดีกว่านะครับเงื่อนไขรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะอ่ะรับส่วนลดห้าสิบ บาทเมื่อซื้อสินค้า Google Play ขั้นต่ำสี่ร้อย บาทและชำระด้วย TrueMoney Wallet นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกมนะ <laughs> ที่เป็นสายเติมเกมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะถ้าเราทำการเติมอยู่ที่ สี่ร้อย บาทอ่ะสี่ร้อย บาทใช่ไหมพอดีเป๊ะเลยนะ เราก็หักไปห้าสิบ บาทนะครับเราจ่ายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับอ่าต่อมานะครับก็จะเป็น Alipay Reward นะครับนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขก็คือ เป็นคูปองนั่นเองนะครับใช้จ่ายขั้นต่ำสามร้อยบาทโอ้โห อย่างเยอะทุกคนจะได้ส่วนลดห้าสิบบาทใช่ไหมเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับเผื่อต่อยอดได้นะครับ เผื่อต่อยอดได้นะครับอ่ายอดอยู่ที่สามร้อยบาทขึ้นไปก็คือ ถ้าเราซื้อคูปองนะครับอยู่ที่สามร้อยบาทใช่ไหมอ่าสามร้อยบาท เราก็หักไปเลยอยู่ที่ห้าสิบบาทเหลืออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทก็คือตัวที่เราจะทำการจ่ายเดี๋ยวมาดูซิว่า จะมีตัวไหนที่เป็นส่วนลดคุ้มๆกันบ้างนะครับณเวลานี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะนี่ Alipay Reward นะครับกดคลิกเข้าไปดูซิทุกคน ว่าเราจะสามารถต่อยอดจากคูปองตรงนี้ได้ไหมนะครับเผื่อได้ส่วนลดคุ้มๆนะครับ เราเลือกเป็นตัวไหนดีเอาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ สองพัน นะเอาเป็น Google Pay แล้วกันมีไหม อ่า Google Pay มาแล้วทุกคน มีไหมเยอะๆหน่อย ไม่มีนะ เฮ้ย มี มีแต่ตัวนี้ มีแต่ตัวนี้นะ โอ้โห อย่างเยอะเลย ส่วน Lazada ล่ะ เผื่อเราสามารถซื้อของได้นะครับ เผื่อเราซื้อสามารถซื้อของได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ มีตัวไหนบ้าง นี่ มีตัวนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะครับ ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะ ว่าว่าตัวไหนมันคุ้ม อ่า นี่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 ตรงนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะเป็นโค้ดส่วนลดนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ก็โดนหักไปประมาณเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ก็จะมีส่วนต่างอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะครับ ที่เป็นส่วนลดนะ เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวมารอดูกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถใช้ได้ตัวไหนบ้างที่เป็นเงินคืนของเรานั่นเอง รอติดตามแล้วกันนะครับ ตัวที่เป็นไปได้ก็มีน้อยมากๆนะครับ ในเดือนนี้ใครที่จะทำการแลกก็จะเป็นแค่แลกของ TrueMoney Wallet นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คอยแลกได้อยู่ที่ ห้า บาท แล้วก็ สิบห้า คอยแลกได้อยู่ที่ หนึ่ง บาทนั่นเองนะครับ ใครที่จะลองไปเล่นนะครับ หรืออยากลองเล่นลองดูก็ลองไปแลกในกิจกรรมได้ เพราะยังไง point ของเพื่อนๆก็จะหมดอยู่ดีนะ ถ้าใครไม่แลกนะ เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ